ยังจำความรู้สึกแรกตอนที่เจอกันได้อยู่ไหม
จำได้แม่นมาก วันนั้นไม่พูดตั้งแต่3 ทุ่มยันตี 5ได้กลับบ้านตี 5นะ
ก็ยังอยู่ได้นะตอนนั้นอะ
ผมมีความรู้สึกว่าแบบกลับมาบ้านอะยังคุยกับเพื่อนสนิทเลยว่าเหมือนแบบน่าจะจบแค่นี้แหละ คือมันยังไม่สนิทอะมันเป็นการเจอกันวีคแรกแล้วนะ
โทษนะคะ 2 อาทิตย์คุณขอฉันเป็นแฟนคุณเป็นไรคุณพีท
ไม่แต่หลัง
คุณพี ทพูดจาเหมือนแบบฉันลากคุณไปแล้วคุณฉันเป็นอะไรไม่รู้แต่2 อาทิตย์คุณขอฉันเป็นแฟนทำไม
ไม่ ไม่ได้ถามว่าเป็นแฟนกันไหมด้วยถามว่า
คบกัน
เราคบกันได้ไหมเขาตอบผมว่า ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ ผมชอบเขาเรื่องหนึ่งตอนเจอกัน กับตอนแยกกันน่ะอย่าลืมกอดเขานะ
เขาเรียกว่าช่วงโปรโมชั่นของชะนีสาว ตอนก่อนป่วยรักให้หน่อยนะ แล้วพอเราป่วยเสร็จแล้วเป็นไง
คือถ้าเราทำดีที่สุดแล้วอะแล้วเรื่องอะไรแบบนั้นมันเกิดขึ้นอะเราต้องยอมรับมันอะจริงๆเราไม่สามารถยื้อคนอื่นได้ด้วยวิธีการบังคับอะ
แต่งตัวโป๊ได้ยังตอนเนี้ย
ก็เชียร์นะเชียร์บ่อย
คือพ่อรู้เลยว่าพ่อรักเรามากแม่รักเรามากอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบเขาห่วงเรามากตั้งแต่เล็กจนโตทุกคนก็รู้ว่าแบบเขาห่วงหนูเหมือนแบบยิ่งกว่าไข่ในหินห่วงแบบติด GPS ตามทุกอย่างแต่วันนี้เขายอมเอาหนูให้พี่พีทอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันโมเมนต์ที่แบบเขาต้องเชื่อมั่นในตัวผู้ชายคนนี้มากๆจริงๆ
ไม่ได้ดูหนังนานแล้วไปดูหนังกันเถอะ
ไม่ได้พูดประมาณนั้นหรอกแต่พูดไม่ได้พิมพ์ขนาดอย่างนั้นนะไม่ได้อ้อนวอนขนาดนั้นพี่พีทพูดดีๆ <laughs> เอาดีๆ
ความรักไม่ใช่เรื่องง่ายเลย